เซียนเศรษฐกิจ ดำเนินรายการโดย รัฐกร อัสดรธีรยุทธ์ พิชาภา ศักดิ์มังกร และทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Dokbia ธุรกิจ
เอาละครับผู้ฟังเราจะไปคุยกับคุณมนัสโกศลนะครับท่านเป็นประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยนะครับ คุณมนัสสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณรัฐกรครับ
ครับคุณมนัสครับ สภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ท่านประธานมนัสเนี่ยมอง ทีท่านะครับของการประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทต่อวันเนี่ยตั้งแต่1 ตุลาคมนะครับนี้เป็นต้นไปเนี่ยมุมมองอย่างไรครับ
มี ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าในสภาเราเนี่ยมี ทุกประเภทกิจการนะที่เป็นสมาชิกนะฮะ
ครับ
ประมาณ เกือบ100สถานประกอบการนะมีทั้งชิ้นส่วนสิ่งทอนะฮะ
ครับ
นะครับรองเท้านะฮะเด็กนะพวกนี้นะฮะมีครบนะ
ครับ
แต่ว่า
ครับ
บางสถานประกอบการไม่กระทบนะฮะ บางกิจการนะเพราะเนื่องจากเขาค่าจ้างเกิน400
ครับ
บาทไปแล้วนะ
โอ้ครับ
ขนาดใหญ่นะ
ฮะ
มันจะกระทบเฉพาะในส่วนที่เป็นสมาชิกที่อยู่ใน SME นะฮะ
ครับ
ลูกจ้างที่ ในจ้างที่มีลูกจ้าง100 คน200 คน300 คนประมาณนี้นะ
ครับ
นี่จะมีส่วนกระทบ นะครับเพราะว่า นายจ้างเหล่านี้จะเอาค่าจ้างขั้นต่ำเป็นค่าจ้างประจำปี
ครับ
ก็คือว่าคนที่ทำงานมา5 ปี 6 ปีเนี่ย นะฮะก็ยังเป็นค่าแรงขั้นต่ำอยู่นะ พอขึ้น1
ครับ
ตุลา400 บาทเนี่ย คำว่า 400 บาททั่วประเทศเนี่ยนะหมายถึงว่า
ครับ ครับ
อุตสาหกรรมไหนก็แล้วแต่ที่มีลูกจ้าง1 คนขึ้นไปต้อง400 บาทนะเมียนมาเข้ามาถูกกฎหมายเข้าไปบริษัทกอไก่ก็400
ฮะ
บาทถูกไหมฮะ
ฮะครับ
คนไทยทำงานมา5-6 ปีนี่ SME เพิ่ง370 บาทอย่างเงี้ยต้องปรับ400 บาทเท่ากันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับ
ตรงนี้จะมีผลกระทบอยู่ พอสมควรในการความเหลื่อมล้ำนะในเรื่องของการปรับค่าจ้าง
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ถ้ามองภาพรวมว่า400
ครับเชิญ
บาทเนี่ยคนที่ได้รับ นะส่วนนี้นะมันก็มีน้อยนะมีไม่ถึงผมว่าประมาณ3 ล้านคนนะที่ดูตัวเลขนะ
ครับ
เพราะแรงงานข้ามชาติอยู่ในระบบประมาณ1,200,000 กว่าคน
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นในระบบ SME ที่รอค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นเพื่อจะ เป็นค่าจ้างประจำปีนะ
ครับ
ครับ อันนี้ภาพรวมของปรับค่าจ้าง1
ครับ
ตุลา 67นะฮะครับ
67ครับ ครับ ฮะ
แต่นี้ปัญหามันตามมาก็คือพอ
เจอ ครับ
จะขึ้นค่าจ้างเนี่ยสินค้าไปแล้วเนี่ยไข่ไก่ผมไปสำรวจตามตลาดเนี่ยเนาะ มันขึ้นเกือบ3
ครับ
บาทนะ
ขึ้นมารอแล้ว
ผัก ใช่พวกผักพวกเนื้อไก่หมูพวกเนี้ย ผมเซอร์เวย์ก่อนนะเพราะมันก็เลยรู้ราคามันไม่ได้
ครับ ครับ
นะฮะ
โอ้ แล้วดีไม่ดีเจอเงินดิจิตอลเข้าไปอีกนะสินค้าขึ้นมารออีก
แต่ดิจิตอลมันก็ข่าวมานานแล้วมันขึ้นรอแล้วเงินพลาสติกเงินพลาสติกนะ
ครับ ครับอ่า
ครับ
ครับครับเพราะฉะนั้นขึ้นเที่ยวนี้ก็คิดว่า เรียกว่าเจอของแพงเจอข้าวของราคาแพงมากกว่าไอ้เงินที่ได้หรือเปล่าเนี่ย
คือผมมองว่าในส่วนของสภาพัฒนาแรงงานประเทศไทยผมเป็นประธานอยู่เนี่ยกับพี่น้องที่เป็นผู้นำต่างๆเราคุยกันนะฮะ
ครับ
ค่าแรงขั้นต่ำจะขึ้นมาก
ครับ
แค่ไหนนะฮะตราบใดที่รัฐบาลยังควบคุมราคาสินค้าไม่ได้นะก็เปล่าประโยชน์นะ
ครับ ครับ
แรงเบียดที่กระทบก็คือเกษตรกร ประกอบอาชีพอิสระกลุ่มเนี้ยกลุ่มเพราะว่าแรงงานที่มีรายได้ของเราเนี่ยถ้าดูตามตัวเลขของสสชชเนี่ยสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยนะ
อ่า ครับ
เราถือว่าคนที่อายุ15ปีขึ้นไปเนี่ยก็อยู่ในวัยแรงงานที่มีรายได้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
กลุ่มเราเนี่ยนักศึกษาที่เขายังไม่มีงานทำเลยเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีรายได้ถูกไหมฮะ
ครับ
กลุ่มเนี้ยไม่มีค่าจ้างขั้นต่ำเกษตรกรเนี่ย นะครับ
ครับ อืม
จริงๆคนที่ทำงานที่เป็นค่าจ้างขั้นต่ำจริงๆมันอยู่ในระบบเนี่ย นะครับที่ผมมองดูประมาณ3 ล้านคนเอง
ครับ
นอกนั้นเขาเลยไปหมดแล้ว
อืม
ความหมายของค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะ
ครับ
คือสภาพัฒนา แรงงานของเรามันไปไกลแล้วนะเรามองว่าคนทุกคนต้องมีรายได้ถูกไหม
ครับ ใช่ใช่ครับ
คนทุกคนต้องมีรายได้
อ่า
พอคุณมีรายได้คุณก็มีรายรับมาค่าใช้จ่ายสมดุลกันก็อยู่ได้ในสังคมถูกไหม
ครับ
แต่นี้ประชาชนของเราส่วนมากเนี่ยรายได้ไม่เพียงพอ
ครับ ฮะ
พอรายได้ไม่เพียงพอการปรับค่าจ้างขั้นต่ำก็จะได้เฉพาะคนอยู่ในแรงงานในระบบถูกไหม
ครับ ฮะ
นอกระบบมันจะไม่ได้เลย
ออกระบบอืมจะ
จริงๆการเมืองต้องตีโจทย์ให้แตกนะ
ยังไงครับ
ผม ต้องตีโจทย์ให้แตกนะการที่จะปรับอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
ผมเนี่ยนะ อยู่ในวงการแรงงาน40 กว่าปี
ใช่ใช่ได้ยินชื่อท่านประธานมานานครับ
ผมเริ่ม ทำงานมาค่าแรงขั้นต่ำ20 บาทตั้งปี2516-17นะฮะ20 บาท
ครับครับ
ถูกไหม
ครับครับฮะ
การขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเราไม่ขึ้นตามปัจจัยทางเศรษฐกิจนะ
ครับ
เราขึ้นตามปัจจัยทางการเมืองถูกไหมฮะ
การเมืองฮะ ครับ
ตอนนายกยิ่งลักษณ์ขึ้น300 บาททั่วประเทศเนี่ยนะ ในเครือของผมเนี่ยนะ
ฮะ
นะครับสิ่งทอเนี่ย3 ปีก็ปิดก็มี แต่ไม่ใช่ขึ้นแล้วปิดนะเขาต้องเคลียร์ออเดอร์อะไรต่างๆเขาปิดขนาดใหญ่เขาคงจะก็ปิดนะอันนี้ไม่ใช่โทษนะอันนี้หมายถึงว่า
ครับครับ ครับ ครับ
เราต้องมองว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยนะ
เขาอยู่ไม่ได้ ครับ
มันตอบโจทย์ได้ไหมนะเราขึ้นนะกับเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศอ่ะ
ครับ
ผมเป็นผู้นำแรงงานพูดตรงไปตรงมาผมไม่อมค้อมนะบางคนว่าต้องขึ้นเท่านั้นเท่านี้แรงงานอยู่ได้มันไม่ใช่
ครับ
มันต้องขึ้นว่ารายได้ของประชาชนทั่วไปเนี่ยก็กับคนที่ทำงานในโรงงานเนี่ยมัน balance กันไหมนะ
อ่า ครับ ครับ คุณมนัสครับแล้วถ้างั้น ถ้าขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่ว่ามาเนี่ยมัน จะเป็น400เนี่ยคิดว่าจะมีปัญหากิจการต้องปิดไหมครับแบบตอนสมัย300 บาทเนี่ยจะต้องมีการปิดหลังจากนั้นไหมต้อง
ผมว่าผมไม่กล้าพูดว่าปิดหรือไม่ปิดนะผมคิดว่าการจ้างงานก็จะหดตัวลงนะ
เจ๊งอ่ะ ครับ
ถูกไหมฮะ หดตัวลงนะการที่จะรับเพิ่มก็อาจจะไปใช้
ฮะฮะ
บางธุรกิจอาจจะใช้แรงงาน
ใช้เครื่องจักรใช่
ทาง ต่างด้าวที่เข้ามาเนาะ
ครับครับไปใช้หนึ่งต่างด้าว
นะครับก็มากขึ้นมันก็เลยกลายว่าพอขึ้นปั๊บนี่แรงงานสี่สัญชาติเพื่อนบ้านเราเนี่ยเพราะค่าแรงมันต่ำกว่าเรานะ
ครับครับ
เขาจะลักเข้ามาทั้งผิดกฎหมายถูกกฎหมายแหละ
ครับ
พอรัฐบาลควบคุมยังไม่ได้ใช่ไหม
ฮะ
แรงงานเหล่านี้ทุกรัฐบาลแล้วก็เรายังควบคุมไม่ได้หรอกเพราะว่าแรงงานจริงๆตามระบบ แรงงานข้ามชาติบ้านเราที่ถูกกฎหมายเนี่ย นะมาล้านกว่าคนเองในระบบประกันสังคมนะ
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งซื้อบัตรสุขภาพอยู่ประมาณล้านคนก็อยู่ประมาณ2 ล้านกว่าถูกไหมฮะ
ครับฮะฮะ
นักวิชาการหลายคนว่าแรงงานข้ามชาติอยู่บ้านเราทำงานประมาณเกือบ4 ล้านเลย
บอก 4-5 ล้านคนนะฮะ
อีก2 ล้านก็ ใช่ไหมไอ้ตรงนั้นก็ไม่ใช่
ใช่
อยู่ในระบบถูกไหมฮะอยู่ในระบบ 2 ล้านกว่าเงี้ยถูกไหมฮะ
ใช่ อ่า ครับ
เรารู้ตัวเลขกันอยู่แต่ว่าก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็น นโยบายทางการเมืองถูกไหม
ครับครับอ่าบางทีก็ยืดหยุ่นผ่อนปลนกันนะเพราะมันมีความจำเป็นต้องใช้แรงงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ฐานะเป็นผู้นำแรงงานผมก็เห็นด้วยนะขึ้น400 บาทนะ
ครับ
แต่ว่าขึ้นแล้วมันตอบโจทย์ได้ไหม
ครับ อืม
ภาพรวมนะครับผมพูดภาพแมโครเลยนะฮะมันตอบโจทย์ได้ไหมเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ขึ้นแล้วอะไรครับคนไทยดีขึ้นไหม
ครับ ฮะ
ผมดูภาพประชาชนเป็นหลักนะฮะ นะครับ
ครับ ครับ
คนที่อายุ15 ปีขึ้นไป3ตอนนี้นะ56
อืม
ล้านนะถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับ
56 ล้านผมเอาดูย่อการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ปี 66เนี่ย56 ล้านเนี่ย56
อ่าใช่ ฮะ
ล้านก็หมายถึงอายุ18 ปีขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ครับ18 ปี
ผมดูประมาณเนี้ย แต่ว่าคนเหล่านี้ก็คือคนที่มีรายได้เป็นวัยแรงงาน ตามสำนักงานสถิติแห่งชาติเขามองว่านี่คือวัยแรงงานใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
แต่ถ้าผมดูตัวเลขตกงานผมจะดูในเรื่องของการว่างงานของประกันสังคมนะ
ครับ ครับอืม
ต้องดูยอมรับกระทรวงแรงงานเรานะมี Data ที่สามารถคุยโอ้อวด ได้ในนานาประเทศได้ก็คือประสังคมนะครับ เราจะมองว่างานเนี่ยคือเรามีระบบ มีฐานข้อมูลไงฮะ
อืม
ถูกไหมฮะล้านกว่าคนเนี่ยคือว่างงานถูกไหมฮะ
ฮะ
นะครับที่เราจ่ายว่างงานอยู่เนี่ยนะ
ครับ ฮะ อืมคิดว่า ถ้าอย่างนั้นก็มองคุณนัทก็มองแบบเป็นห่วงนะว่ามันคนอาจจะตกงานมากขึ้นเพราะว่าคนไทยนะครับผมเป็นคนไทยนะฮะอาจจะตกงานมากขึ้นเพราะ
ครับ
นายจ้างอาจจะไปจ้างแรงงานนอกระบบแรงงานข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะไปใช้เครื่องจักรเครื่องขึ้นแรงอะไรมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะใช่ไหมครับ
ผมว่าเป็นไปได้แรงงานที่เขาแปรรูป นะครับอุตสาหกรรมอาหารส่งออกเนี่ยนะ
ฮะ เออฮะ
หรือโรงงานที่ ทำเข้มข้นที่ใช้คนไทยบ้างข้ามชาติบ้างเนี่ย
ครับ
นะครับเขาก็จะหมุนกลับไปใช้โรบอทนะ AI มากขึ้น
ครับ
ถูกไหมฮะนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ประเทศไทยของเราก็ยัง ไม่ใช่ว่าเป็นประเทศที่มี แบรนด์ของตัวเองเยอะแยะนะครับใช่ไหมฮะเรายังเป็นรับจ้างการผลิตสิ่งของอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
นะครับนายจ้างแต่ละรายก็ต้องผมพูดทั้งฐานะเป็นผู้นำในงานเป็นคนที่คิดว่าประเทศชาติเราต้องไปได้
ครับ
นะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องภาพรวมทางการเมืองด้วยนะ
ฮะ ครับ ฮะ
ก็ผมมองว่าเราต้องดูองค์ประกอบหลายองค์ประกอบนะฮะ
ครับ ครับ
จริงๆต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์
คุณ
พฤติประการนะที่ท่านอุตสาห์นะครับจริงๆท่านมองการไกลนะ
ครับ
ที่ปรับค่าจ้างครั้งสุดท้ายเนี่ย10 จังหวัดเนี่ยคือประเภทกิจการนะ
โรงแรมพวกโรงแรมสี่ดาว
ถูกไหมโรงแรมครับ
สี่ดาว
อันนั้นก็หมายถึงว่าจังหวัดหนึ่งอาจจะขึ้นแค่อำเภอเดียวอย่างเงี้ยนะ หรือกรุงเทพขึ้นอยู่เขตเดียวเงี้ยอันนั้นเป็นมุมมองภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าประเทศไทยเราประกอบธุรกิจหลายหลายประเภทไงฮะถูกไหมฮะ
ครับ
ถ้าเราค่าจ้างขั้นต่ำมาเหมารวมทุกประเภทกิจการนี่นะ
ครับ
ยานยนต์เขาหนีไปไกลแล้วฮะยานยนต์
ฮะ
นะ
อืม ครับ
ผมจึงพูดว่าค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย นะครับมันต้องมองเรื่องรายได้เป็นหลักก่อนนะ ทุกวันนี้คนเราเนี่ยอยู่ได้ไม่ใช่400
ครับ
บาทนะ ในเครือผมอย่างน้อยที่สุด500 บาทนะ
ครับต้องมาก
เป็นอันนี้เขาเรียกเขาเรียกรายได้
ครับ
แต่ก็มีค่าจ้างส่วนหนึ่งก็มาจาก
ครับ
incentive ถูกไหมฮะ
ฮะ
นะครับมาจากรางวัลขยันจูงใจพวกเนี้ย ชุดยูนิฟอร์มสวัสดิการพวกเนี้ย
ครับ
นะครับรวมแล้วรายรับเขาต้อง วันหนึ่งผมว่า รายได้เขาเนี่ยอย่างน้อย500นะ ค่ากะแต่ไม่ใช่เป็นค่าจ้าง
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้ก็รายได้
ครับ ครับ คุณมนัสนะอย่างคนที่ได้500เนี่ยเราต้องเพิ่มไหมครับหลังจากปรับเป็น400เนี่ยฮะค่าจ้างขั้นต่ำ
คือกฎหมายไม่มีฮะไม่มี
ครับ
กฎหมายไม่มีปรับนะกฎหมายเขียนไว้สั้นๆนะกฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ย
ครับ
นะครับใครก็แล้วแต่เข้ามาทำงานที่ไม่มี skill เนี่ยนะเข้ามาทำงานในโรงงานเนี่ยนะ
ครับ
อย่างน้อยที่สุดก็ได้ค่าจ้างต่ำวันแรกเข้าเลยนะค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ย ขึ้น 400ในกอไก่เมียนมาเดินเข้าโรงงานกอไก่ขอไก่
ครับ
นะรับปุ๊บเนี่ยก็ต้องจ่าย400
อืม
บาทละคนไทยก็เช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะว่าโครงสร้างค่าจ้างประจำปีมันไม่อยู่ในกฎหมาย
ครับ
ดังนั้นสภาพัฒนาแรงงานที่ผมเป็นประธานอยู่เนี่ยกับในเครือทั้งหมดเนี่ยเกือบ100
อืม
สหภาพเราบอกตลอดเวลาว่า
ครับ
ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยขอเป็นค่าจ้างแรกเข้าได้ไหม
ฮะ
เหมือนกับเราร่างพรบคุ้มครองแรงงานฉบับผู้ใช้แรงงานเมื่อปี50 เป็นต้นนะฮะ
เออ ครับ
เราก็ยื่นต่อรัฐบาลมา2รัฐบาลนะ
ฮะ
จนไม่เกิดรัฐบาลบิ๊กตู่เราก็ตามมานะฮะสุดท้ายท่านนายก ประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีตั้งคณะทำงานนะผมก็เอาฉบับเนี้ยนะเข้าไปพิจารณาผมก็อยู่ของเราเป็นร่างหลักนะ
ครับ
กระทรวงแรงงานเป็นร่างประกบ เราก็ได้ค่าชดเชย400 วันเนี่ยฮะ
ครับ
ลูกจ้างหญิงลาคลอดแต่ก่อนลาคลอดได้อย่างเดียว90 วัน เราก็ให้ลาได้ทั้งก่อนคลอดหลังคลอด
ครับ อืม
เราทำงานเพื่อจะให้มันนายจ้างรับได้รัฐบาลรับได้เนี่ยเราทำอย่างเงี้ยร่างตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานฉบับ นะที่7ที่5โทษทีนะที่เราทำ
ครับ
อันนี้ลูกจ้างก็ไปได้นายจ้างก็ไปได้อันนี้ฉบับผู้ใช้แรงงานเข้าชื่อหมื่นกว่าชื่อ ถูกไหมฮะในฉบับนี้เราบอกว่าค่าจ้างขั้นต่ำต้องเป็นค่าจ้างแรกเข้านะ
ฮะ
แต่เมื่อ
ครับ
ฝ่ายนายจ้าง รัฐบาลยังไม่เห็นคุณค่าตอนนี้เริ่มแล้วฮะเริ่มเข้าใจแล้วว่า นะครับ
ครับ
ค่าจ้างแรกเข้าเนี่ยมันก็ต้องปรับ
ต้อง
ตามอัตราเงินเฟ้อนะถูกไหมฮะ
อ่า ครับ
นะครับไม่ต้องมาเรียกร้องกันทุกปีพรรคการเมืองต้องหาเสียงหรอกนะ
อ่า อืม <laughs> ครับครับ
ใช่ไหม
เออ
ครับ
เอาละครับคุณมนัสครับวันนี้ขอบพระคุณคุณมนัสมากนะครับได้ความรู้ได้แง่มุมเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อนะคุณมนัสนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผู้ฟังเราคุยกับคุณมนัสโกศลประธานสภาองค์การลูกจ้างพัฒนาแรงงานแห่งประเทศไทยมาก็ได้มุมมองที่ดีมากนะครับ
เซียนเศรษฐกิจ ดำเนินรายการโดย รัฐกร อัสดรธีรยุทธ์ พิชาภา ศักดิ์มังกร และทีมข่าวหนังสือพิมพ์ Dokbia ธุรกิจ